สวัสดีครับคุณชุมพนุชครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับเนื่องจากว่ามาทำข่าวในส่วนของการเปิดศูนย์สถานปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐานในส่วนของ สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคอุตโมนั่นเองครับตอนนี้จึงไม่สามารถที่จะไปรายงานข่าวในห้องส่งกับคุณชุมพนุชได้ครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมมีโอกาสได้มาร่วมในการเปิดสถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนาคุณแม่ต้นบุญวิสาขาสาขาที่สิบห้าครับโดยมีท่านไพวันลิตพันลบรวมไปถึงพลตรีวชิรินทร์สุวรรณรินทร์นะครับเดินทางมาเป็นประธานพิธีและคุณแม่ต้นบุญวิสาขาซึ่งประธานในส่วนของฝ่ายสงฆ์เองก็หลวงปู่โชคอุตโมนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวขอนมัสการกับหลวงปู่โชคเข้ารายการนิดนึงนะครับสักห้านาทีครับ นมัสการครับหลวงปู่ครับครับ หลวงปู่ครับตอนนี้รายงานสดๆอยู่ทางสถานีห้องส่งเลยครับหลวงปู่ ในการที่เปิดศูนย์สถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนาในครั้งนี้นะฮะมีวัตถุประสงค์ทำอะไรยังไงบ้างครับหลวงปู่ครับ
ก็ เจริญพร อ่า เรื่องที่การ ได้มีโอกาสเปิด สำนัก ปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐานนานาชาตินั้น เกิดมาจาก อ่า มูลนิธิของคุณแม่ต้นบุญ ได้มา ปรึกษาหารือว่าสถานที่ตรงนี้สมควรที่จะ ทำสถานที่ปฏิบัติ กรรมฐาน นานาชาติให้มาปรึกษาหารือกันก็เลยได้ลงเอยว่า ยินดีให้คุณแม่ต้นบุญลองมาเปิด สถานวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ เนื่องจากในสำนักสงฆ์ของเรา เพิ่งก่อสร้างได้ไม่กี่ปี ก็มีความประสงค์ ที่จะ สร้างองค์หลวงปู่สวง คิดว่าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเรา เพราะฉะนั้น ปู่ได้ดำริหรือได้ตั้งจิตเอาไว้ว่า เมื่อมีคณะสายบุญ ทุกสถานที่หรือ ญาติโยม ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาในองค์ หลวงปู่สวง ถ้าหาก บุญเกิดในครั้งนี้ได้ก็สถานที่ตรงนี้ ได้ร่วมกับ มูลที่ของคุณแม่ต้นบุญ และคณะ ญาติธรรมหรือคณะศิษยานุศิษย์ทั่วทุกสถานที่ได้มาร่วมกัน เพื่อจะได้ มีความ หรือเพื่อก็ได้มีจุดประสงค์ ร่วมกันกับปู่ได้ สร้างองค์หลวงปู่สวงไว้กราบไหว้บูชาในที่ สถานที่ สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคแห่งนี้ ให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชานั่นเอง
ครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับเป็นวันมาฆบูชาซึ่งก็เป็นวันฤกษ์ที่มีการเปิดสาขาที่สิบห้าของสถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนาคุณแม่ต้นบุญวิสาขา ในส่วนของกิจกรรมหลังจากที่มีการเปิดแล้วเนี่ยในสาขาเนี่ยจะมีการกิจกรรมอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ ตอนนี้เมื่อเราได้เปิด สาขา ของคุณแม่ต้นบุญมูลนิธิของคุณแม่ต้นบุญมาแล้ว ต่อไป เพื่อเราจะหา จุดประสงค์ของเราก็อยากจะสร้างความ ศรัทธาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนื่องในทางพระพุทธศาสนา เมื่อ เราได้ดำริขึ้นมาว่า จะใช้ องค์เป็นองค์หลวงปู่สวงเป็นครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับ คณะศรัทธาญาติโยม จะได้ร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหนถึงจะได้ สร้างองค์หลวงปู่สวงต่อไปในอนาคต
ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นรายงานของทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะครับลงพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งสำนักสงฆ์หลวงปู่โชคอุตโมในที่นี่นะครับยังเป็นสถานที่ในส่วนของที่พักผ่อนหย่อนใจครับเพราะว่าที่นี้เองเนี่ย มีการจัดสวนเป็นสวนซากุระเป็นสวนกล้วยไม้รวมไปถึงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีทั้งลานพญานาคแล้วก็ไปถึงสกายวอล์กทำให้ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณที่สวนสัตว์โคราชเนี่ยเขาสามารถที่แวะเวียนมา พักผ่อนหย่อนใจที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้และที่วัดแห่งนี้ได้ครับนี่คือเป็นการรายงานของทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่องสิบสามไทยในการลงพื้นที่ครับในนี้ขอกลับไปยังห้องส่งกับคุณชมพูนุชรายงานข่าวต่อนะครับวันนี้ต้องขอให้คุณชมพูนุชรายงานข่าวแทนผมด้วยนะครับก็เดินทางเดินทางกลับไปไม่ทันครับยังไงพรุ่งนี้ไปเจอกันครับ